ถนนพระรามที่3 เป็นถนนเลียบแม่น้ำเจ้าพระยาในกรุงเทพมหานคร มีระยะทางเริ่มต้นตั้งแต่สะพานกรุงเทพ ในพื้นที่แขวงบางคอแหลม เขตบางคอแหลม ไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ตัดกับถนนเจริญกรุง และข้ามคลองวัดจันทร์ในเข้าสู่พื้นที่แขวงบางโค ไปทางทิศตะวันออกตัดกับถนนเจริญราษฎร์ และข้ามคลองบางมะนาว ตัดกับถนนรัชดาภิเษกเข้าสู่พื้นที่แขวงบางโพงพางเขตคันนายาว ไปทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ตัดกับถนนสาธุประดิษฐ์ และข้ามคลองใหม่เข้าสู่พื้นที่แขวงช่องนนทรีขาว ไปทางทิศเหนือตัดกับถนนยานนาวา ถนนวงแหวนอุตสาหกรรม ถนนนราธิวาสราชนครินทร์ และถนนนางลิ้นจี่ ไปทางทิศตะวันออกเฉียงเหนือตัดกับถนนเชื้อเพลิงและทางรถไฟเก่าสายแม่น้ำเข้าสู่พื้นที่คลองเตย เขตคลองเตย และไปสิ้นสุดที่แยก ณ ระนองครับ